เทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีนำจิตอาสาพระราชทานบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันเทศบาลประจำปี 2566 ที่อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีนางสายใจเลิศวิริยประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดได้เป็นประธานในการประกอบพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการพนักงานเทศบาลผู้นำชุมชนทั้ง34ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีเนื่องในวันเทศบาลประจำปี 2566 ซึ่งตรงกับวันที่ 24 เมษายนของทุกปีพร้อมกันนี้นางสายใจเลิศวิริยประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดยังได้อ่านสารจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในโอกาสวันเทศบาลประจำปี 2566 โดยระบุว่าเทศบาลถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการพัฒนาการที่ดีมาโดยลำดับปัจจุบันมีเทศบาลทั้งสิ้นจำนวน 2,472 แห่งซึ่งที่ผ่านมาเทศบาลทุกแห่งได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นในทุกมิติตั้งแต่เกิดจนตายเป็นกำลังสำคัญในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติภัยธรรมชาติความเดือดร้อนเร่งด่วนรวมทั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ขอให้ผู้บริหารของเทศบาลทุกแห่งอาศัยหลักธรรมาภิบาลทั้งหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักความมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่าในการขับเคลื่อนภารกิจพร้อมทั้งวางแผนพัฒนาเทศบาลให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาในทุกระดับอาทิยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินโยบายของรัฐบาลและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการทำแผนพัฒนาท้องถิ่นมุ่งสร้างการมีส่วนร่วมในพื้นที่เน้นการบูรณาการการทำงานร่วมกับทางราชการบริหารส่วนอื่นอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนโอกาสเดียวกันนี้นางสายใจเลิศวิริยประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดยังได้นำจิตอาสาพระราชทานเทศบาลเมืองเขาสามยอดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา Big Cleaning Day เนื่องในวันเทศบาลประจำปี 2566 โดยร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีด้วยการเก็บกวาดกำจัดขยะตัดหญ้าและตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เกิดความสวยงามสะอาดตาเพื่อสร้างจิตสำนึกในความมีจิตสาธารณะและบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าเอื้ออำนวยประโยชน์แก่ส่วนรวมรวมทั้งในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเขาสามยอดให้เป็นเมืองน่าอยู่และประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคีความรักความผูกพันความเสียสละและความรับผิดชอบในการที่จะร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นของตนให้เจริญก้าวหน้าต่อไป